ก็ดีบ้า
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Ken Soft T H นะครับ ใน Thailand Ultra Hardcore Season สี่ เฮ้กันหน่อยครับผม ครับก็งานนี้นะครับ
นี่คือเสียงเฮซีที่หวน
เราแบ่งออกเป็น หก ทีมนะครับ มีผู้เล่นทั้งหมด สามสิบ คนถ้วนนะครับ กรรมการ สาม ชีวิตนะครับ มีผมมีน้องชายผมนะคิมมี่นะครับ แล้วก็มีวินมิวนะครับ สามชีวิตถ้วนนะครับ ก็กติกายังคงเดิมเชิญ ก็ซีซั่นนี้ก็สปอนเซอร์โดย Microsoft Thailand นะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ เชิญพี่ทูอธิบายกติกาได้เลยครับ
โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่คือฟาสเตอร์นะครับตอนนี้สุดก็ได้กลับมาเล่น Ultra Hardcore Thailand สักทีเนาะไปต่างประเทศมา ก็สำหรับกติกาของ UHC นะ ของเราก็คือหลักๆ แล้วจะทำการปิด Natural Regen ไว้เป็น False นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด Beta ขึ้นมาเนี่ยเอ่อเราถ้าหลอดอาหารเต็มเนี่ย อาหารเลือดเราจะค่อยๆเพิ่มนะครับ จนเต็ม เราทำการปิดตรงนั้นไว้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว damage เล็กๆน้อยๆก็ขอให้ระวังพวก fall damage หรือมอนสกิดอะไรพวกนี้นะครับ ครั้งนี้เล่นแบบ last man stand นะครับเอ่อคือทีมไหนเหลือเป็นทีมสุดท้ายเนี่ยทีมนั้นชนะนะครับ แล้วก็จะมีตัว world border หรือกำแพงโลกขนาด สองพันสองร้อยคูณสองพันสองร้อย นะครับ จะลดลงภายใน สอง ชั่วโมงเหลือแค่ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ แล้วก็ฝากสุดท้ายนี้นะครับ Ultra Hardcore เป็นกีฬาเกมกีฬาอย่างหนึ่ง ขอให้เล่นกันอย่างมีน้ำใจนะครับ ผมมีสปิริตนะครับ คนแพ้อย่าหัวร้อน คนชนะอย่าปากดีนะครับไอ้บอกว่า ฝั่งหนึ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม
โอเคนะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่กับทีมเขียวนะคะ มีใครมั่งรายงาน Gibpuri มีน้องเมย์ มีใครวะ ล็อก โกดแล้วก็
ล็อกโกดแล้วก็
แม็กกี้
แม็ก โอเค โอ้โห
แม็กกับ
ในซีซั่นสี่ครับผม
ใช่ใช่ใช่ บอกเลยว่ากดดันมากค่ะ เพราะว่ากิฟไม่รู้จักไม่เคยคุยกับใครมาก่อนเลย เอาเราจะตีอะไรกันไม่ได้
ตีอะไรก็ไม่ได้
ตีแก่ได้
อ่ะเริ่มแล้ว โอเค เริ่มแล้วเริ่ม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 ตีตีต้นไม้ตีต้นไม้ตีต้นไม้
ปิ้งวูดกันรัวเลยครับ
โอ้เฟียส
เฮ้ยตีแกะทำเตียงตีแกะทำเตียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกะเอาแกะโอ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยโหเต็มเลยปลดล็อกเต็มเลยโอ้โอ้
เดี๋ยวครับของก่อน
ต้อง ต้องเดี๋ยวต้องเก็บไม้ไว้เยอะ
หุย
เยอะพอเดี๋ยวไว้ใช้ เนื้อเดี๋ยวต้องกินเนื้อแกะกันแล้ว
โอเครีบก่อนรีบรีบ
แต่ละทีมนี่ก็
รีบแล้ว
ก็มีคนเพิ่มมาบ้างนะ
เดี๋ยว เอาไม้เพิ่ม
อือหือ
โอเค
ต้องกินเนื้อแกะนะวันนี้
ครั้งที่แล้วแบบแยกกันเนาะ แต่ครั้งนี้ทำไมรวมกัน
ใช่ครับ
ครั้งที่แล้วคนแยกเหรอ
เออ
ใช่แบบแยกแยกแยกกันแล้วก็แบบหากันเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แยกแยกแบบ ลืมแล้ว โอ้โห
ต้องแอปเปิลดรอป
ยู เอส ซี คราวที่แล้วกิฟก็ไม่ได้มาร่วมนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะคะ
แอปเปิล drop ก็ต้องเก็บเลยรีบเก็บ
เก็บเลยเก็บเก็บ
เราเราจะดูว่าใครจะ first blood
ควร จะ หาแอปเปิลกันสักเท่าไหร่ดีครับประมาณคนละสองไหมเอาเดี๋ยวเราไปหา
อะไรนะ
sugar cane หนังวัว แล้วเดี๋ยว
อ๋อใช่
เดี๋ยวเรา
ลงทำ
ใช่ใช่
อ๋อแอปเปิลเอาไว้นี่ พุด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 
ฝัดเนี่ยซีซั่นนี้
ซีซั่นนี้คือให้ไล่ฆ่ากันเหรอ เหมือนเดิม
ก็
ใช่ครับ
ก็ได้พากันแต่ไม่ได้ไป Ender Dragon นะครับเพราะอะไรมาไม่ได้ไม่เหมือนไป Ender Dragon เหมือนซีซั่นที่แล้ว
อ๋อ
ภาพปกติอะไรประมาณนั้น อืม
ไป เอาไม้เยอะเลย
โปรแกรมที่คุยโปรแกรมที่คุยกันนี่แบบห้องอื่นนี่คุยมัน
ทำไมเหรอ
ครับ
ผมรู้สึก ว่าเสียงมันกระตุกอะ
เสียงมันก็
หลายคนเป็นผมไหมนะครับ
lag อะเพราะว่ามันแบบมันแย่งกัน
เวลาคุยในโปรแกรมเนี้ย
เสียงแหลกเหรอ
เหรอ
มัน lag ใช่ครับมัน
ใช่
lag เป็นบางบางช่วงบางคราว
อันนี้ชิลเลย
เออพี่พี่ก็ไม่ค่อยแหละเท่าไหร่นะ
เวลายังติดลบอยู่เลย
พี่ก็ไม่แหลกนะ
อืม
ลองเปลี่ยนเป็นทอล์กทอล์กไหมครับผมรู้สึก
ของไทยเฮ้ยเอาเลย
ไม่โอเคเท่าไหร่
ตอนนี้เอ๊ะทำไมในทำไมเวลายังติดลบอยู่เลยอะ
อุ้ย ในท้องท้องเลยเหรอพี่ไม่ได้ นี่ไว้อะ งานเข้าเลยค่ะมาดันไม่ได้ลงโปรแกรมท้องท้อเอาไว้
โปรแกรมนี้แหละ
ค่าแกะ
เปิดหน้า drop หนึ่งลูกแล้ว
กลัวไปลงอะไรอย่างนี้มันจะเสียเวลาหรือเปล่า
ลูก ของเราเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
ต้องค่าแกะทำเตรียมใช่ไหม
สงสัยทำไมเวลาไม่เดินโอ้
เวลาอะไรเหรอ
เวลา เวลาเนี่ยครับเวลาทางขวา เป็นสุดเป็นนี่เลย
เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อนอุ้ยนี่ไงก้อนหิน เดี๋ยวก้อนหินทำที่เผาอาหาร
ทำไมผมแหลกจังเลย
ไม่เดิน
แหลกเหรอ
ใช่ เป็นที่คอม
แหลกต้องรีป่ะรีคอม จะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะกลับมาดิ
<laughs>
เดี๋ยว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  เสียใจ เสียใจ คิวชินนท์ไม่ลงเลยครับจังหวะนี้ ต้องเข้าใจ
ชึบปึ๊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 บ
สรุปสรุปเวลาไม่เดินใช่ไหมเนี่ย
ระวังเจอแอป
ลองไปสัก เอ่อศูนย์ศูนย์เอ๊ะ มันมี biome swamp อะครับผมว่ามันน่าจะ
เดี๋ยวเก็บก้อนหินก่อนเดี๋ยวต้องเราไปเผา
ประเด็นมีคนไหมอ่ะ
อืม พี พีพี
เก็บเก็บ
พี แรกยังไม่นี่นี่ยังไม่เปิด คือสวามมันเป็นจุด
ประเด็นคือ
อันนี้อันนี้ลงไปใต้ดินแล้วเหรอ
ที่แบบแอปเปิล drop ง่ายครับ
ใช
ยังครับ
่
พอดีหาอาหารอยู่
โอ้
ประเด็นคือเวลาไม่เดิน
เดี๋ยว เราต้องตาม <laughs> เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตาย
หัวร่วงมาก
โอเค ทีมเรายังคงนิ่งๆก่อนนะ หาเหล็กหาเหล็ก
เราจะไม่เราจะไม่หือกับใครครับ เวลาเวลาเป็นศูนย์แล้ว
อ่ะ
ให้เตรียมตัวอะไรอย่างงี้เปล่าคือบางคน
เดิน
ไม่พร้อม
เตรียมพร้อมก่อนนะเป็นประมาณ
ไปแล้วไปแล้วเออ อ้าวเลื่อนรถ
ทุกคนอยู่ด้วยกันหรือเปล่าตอนนี้
อยู่ด้วยกัน
อ้าวเดี๋ยวพี่ นิวเลื่อนรถเหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวผมขอไปหาหนังวัวกันแล้วกัน
เฮ้ยใครอะ ของเราสีอะไร โอเค
เอา ทำไมเลื่อนรถแล้ว เอ้ยเดี๋ยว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  ทีมสีเหลืองให้เลื่อนรถสองหลอดละ
ใส่ก็ไปแล้วเซเบอร์ไปที่หนึ่ง
โคตรอยากรู้เลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับนิวคุงนะคะทำไมเลือดหดขนาดนั้นนะคะ
ต้องขด
ได้เวลาลงบ้าง
หาก่อน
ดึด ดึด ดึด
แหม
ได้เวลา ลงกันแล้ว
อุ้ย
ฉันโอ้โหห้าสิบห้าสิบ สลึก ยินได้ยินไหมผมไหมลุงเบสโอ้ หายไปหกนาทีแต่ใน ในเวลาทางซ้ายขวายังหนึ่ง
เอ้ย
ไม่ขยับเลยครับ
นาที อืมเพิ่งเพิ่งหนึ่งนาทีสูตรแล้วก็หนึ่งนาที
หาถ่านไม่เจอ
เอาแตกแล้วอ่ะ ฝากขุดต่อด้วย
หาถ่านก่อน
ด้วยความที่ว่าไม่ค่อยสนิทกันนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะคะ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง
ไหนไง
เดี๋ยวเราจะพยายามลงไปนะครับ
อุ้ยอุ้ยมีถ่านตรงเนี้ยเก็บนะ
ลงไป
ขุดเลยขุดเลย
เอ่ออย่าลืมหาแอปเปิลกันด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะจำเป็นมาก
อ๋อตอนตอนนี้ในตัวมีหนึ่งลูก
โอเค
ๆโอเค
นี่ไง
หากันสัก
ในตัวมีหนึ่งลูกเหรอ
หนึ่งลูก
งั้น
สองลูก
แต่
นี่
เป็นไปได้หาเยอะ
ต้องเตรียมต้องเตรียมหาก่อนนะ
ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่
แล้ว
เหมือนว่าเวลาจะเริ่มแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่หาให้
แอป
อ่ะพี่มีสองละ เอาคนละเท่าไหร่
นี่
สักคนละสองคนละสามลูกก็ได้ครับ
เฉลี่ยคน
ตอนนี้ขาดขาดหนึ่งลูก
เดี๋ยว ทำสิ ไปก่อน
พอเวลา
โอเค
มีใครเจอบัวไหมครับ
ยังเลยฮะ
ฮะ
ชิบชิบชิบดด
วายแปด
โอเค
เรามาคาดการณ์กันดีกว่าทีมไหนน่ากลัวสุดตอนนี้
เป็นทีม
มีไปนู่นแล้วอ่ะ
แม็กว่าทีมไหนแม็ก
ผมว่า
ว่าโอ้โหดูทีม
ทีม ทุกทีมเลย
ทุกทีมเลย
ผมไม่มั่นใจถ้า
ตรงนั้นมันมีอุโมงค์นะ
เดี๋ยวรอดูกัน
พยายามชวนคุยนะคะ แต่ดูเหมือนแต่ละคนจะไม่ค่อยอยากจะคุยกันเท่าไหร่เลยดูส่วนตัวที่กิฟคาดการณ์นะกิฟคิดว่าสีแดงนะคะ ของคุณทูนะคะน่ากลัวมาก แล้วก็ทีมสีเหลืองของซีโร่เนี่ย นี่ก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยค่ะ เฮ้ยทำไมพี่ไดีเสียงซอมบี้ ข้างบนยังสว่างอยู่เลย
ทีมไหนดวงดีก็ได้ดีไปเลย
อ๋อ
บี้ซอมบี้เลย
คุณกิฟ คุณกิฟอยู่ข้างบนใช่ปะ
ใช่จ้ะ
อ่า โอเค
อ่า
เก็บฐานเอาไว้ก่อน
นี้สามนาทีกับตอนที่อัดอยู่ตอนนี้เป็นแปดนาทีโอ้ เดี๋ยว
โอ้
ไป
ยผีระเบิด
เฮ้ย
อืมอืมระวัง
เอ้ยระวังระวังระวัง
วิ่งวิ่งก่อนครับวิ่งครับวิ่งก่อน
หนี หนีไปเลยก็ได้พี่อย่า
วิ่งก่อนเลยครับ
ไปยุ่งกับมันเลย
ไม่ต้องบวกมันเลย <laughs> อันตราย
แค่แบบ อย่าให้มันเจอเลย
เฮ้ยทำไมเสียงซอมบี้มันดังมากเลย
อุโมงค์ไว้ก่อน
พี่ พี่นิวโอ้ เลือดเลือด โอ้
เดี๋ยววาง วางทางเดิน
สงสัยจริงๆว่าป๊าป๊าไปทำอะไรมานะคะ
ให้ก่อน
อ๋อล็อกล็อกไปไหนล็อกขุดตรงนั้นเหรอ
อืมครับ
ขุดลงไปก่อนก็ได้ล็อก
ไปละ
มีคนเงียบอยู่คนเดียวตอนนี้
กรรม
ล็อกเงียบล็อกเงียบ
เราบอกคลึมคลึมคลึม
อะไรอ่ะ เดี๋ยว ล็อกล็อกปีนแล้วล็อก
ทุกคนมีอาหารกันไหมครับ
เงี้ยล็อก
มีจ้ะ
เออเดี๋ยวไป
เอ๊ะไม่มีเอาไปเผาอยู่
ไปเอาอาหารก่อนดีกว่า เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
ล็อกค่อยลงล็อก
จะไปเอาอาหาร ไปล่าสัตว์
ลงได้ละล็อก <coughs> เฮ้ยตรงนี้มีลาวานี่
ทางขึ้นแบบ นี้มาก เดี๋ยว ทางขึ้นนี้ แวบ ได้ด้วยวะ
เฮ้ยเสียงซอมบี้วะ
รอแป๊บรอรอรอแป๊บนึงนะเพิ่งมาเพิ่งมารอก่อน
เอาอาหารก่อน
เหล็กเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ้าว
ล็อก
แปดพี่แปด
แปดใช่ไหมโอเคลอง แปด สองเองตอนนี้ได้สิบสองสวัสดีมิว
อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในรายการคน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 นะฮะ
คนคนครับคนคนคน
ใครอ๋อ
อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งมานะล็อกเพิ่งมาแป๊บนึงมีหลุมอยู่ล็อกใจเย็นนะ
เดี๋ยวไปหานี่ก่อน
ครับครับ
อุ๊ย มีนี่ด้วยอ่ะอะไรอ่ะ
เอาที่เอานี่มาว่าเอาอะไรอ่ะ เอาตัวคาวป่ะ
เห็ด เอาเห็ดไหม
มีไม้มีไม้
คาวไปหน่อย
มีแดงแล้วล่ะ
อันนึง
เฮ้ยเริ่มจะมืดแล้วนะจ๊ะข้างบนน่ะ
อะไร
ไปดีกว่าได้แอปเปิลแอปเปิลมาห้าลูกจ้ะ
ไปล่าเดี๋ยวไปล่า โอ้
โอ้
พี่ เดี๋ยวผมหาแร่ให้ แร่
เรายัง หาอะไรไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ยกำลังมืดแล้วด้วยเดี๋ยวเจอผีอ่ะ
ระวังระวังหลุมนะ
เข้าเข้าข้างในดีกว่า
ผี
ใครตัดไม้ขาวตัดทำไมไม้ขาวเนี่ยตัดทำไม
เงียบไหนอะ
เออ
เห็นไหม ตีตีตีแกะดิ
ไหนอ๋อแกะ
ฆ่ามัน
มานี่
นั่นแหละปะปะเข้าเข้าเข้าข้างในมืดแล้วมืดแล้ว
อุ้ย
อย่าตีขุดขุดเข้าย้ายมูฟมูฟ
แล้วผีจะมาตรงนี้ไหม
ไปก่อนหนีเข้าในก่อน
เฮ้ย กลัว
อุ้ยอุ้ยเจอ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 มอนเจอมอนเจอมอน
ต้องเผาของนะ ระวัง
มอนเอ้ยล็อกไปมอนมอนมอน
ฮะ
เกือบเกือบแล้วเกือบโดนระเบิดแล้ว เกือบขึ้นไปก่อนปะขึ้นเหนือนะ
มาเข้าไปเข้าไปเร็วเร็ว
หลอนมาก หลอนมากโอเคครับ
อ้าว
เดี๋ยวนะเขาเขาเหล็กอยู่ข้างล่าง
บอก
อะไรคะ
ปิดโล
อ้าวยังไม่ได้ลงมาเหรอ
ก
ขุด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 ขึ้นมาเอามามามา
ยังไม่ลงเลย
คลิปมอนอยู่ข้างล่างนะพี่
เอาเหรอ
เห็นแล้วว่ะมอนอันตรายมาก อะไรเลย อยู่
เราจะเอาตรงไหนเป็นที่เผาจ๊ะ
อย่างอันตรายมาก
ฆ่าเลย ไม่ฆ่าหรอก
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักถิ่นฐานกัน
โอ้เกือบโดนอย่าตีอย่าขุดโดนกันนะ
นี่ตอนนี้เอ็กซ์เท่าไหร่กันแล้วครับ
อะ
ฮะ
ตอนนี้เอ็กซ์เท่าไหร่กันแล้วครับ
ร้อย
อ่า
สามร้อยสี่สิบ
โอเคคือตอนนี้ผมได้ sugar cane กับหนังวัวละ
โอ้โหแล้วมืดขนาดนี้ยังไม่กลับเหรอ
แต่ ไม่
สามร้อยสี่สิบอะประมาณเนี้ย
ไม่ไม่ งั้นเดี๋ยวเช้าแล้วเดี๋ยวผมไปเจอทุกคนแล้วกัน
อืม
ได้ได้ทำอะไรไปทำอะไรคนเดียวก่อนแล้วได้เดี๋ยวอย่าระวังระวังมอนด้วย
โอเคโอเคครับ
อ่ะ
พี่ก็เกือบโดนมอนแล้ว วิ่งมาทัน
<sighs> แอบแยกเสียงผู้ผู้ชายไม่ออกค่ะ ไม่รู้ใครเป็นใครสับสนมากเลยเนี่ย มีใครไปอยู่ตรงนั้นอะเหมืองเหรอ เจอเหมืองเหรอ
เอาป่ะครับ คิวมันเตอร์อยู่เรียบร้อยตายหนึ่งครับ
โอเค
เกือบ
เดี๋ยว
แต่จะมี creeper creeper ตัวหนึ่ง
ไม่ปักไฟเห รอ
รู้ creeper โอ้
กด
creeper
อืมเผาเหล็กไว้อยู่เลย
ปิดต้องเดี๋ยวต้องหาทางปิด creeper กันปิดปิดปิด
เดี๋ยวอาหารก่อน
ตอนนี้ วายวายสิบเจ็ดละ
creeper creeper
เอ้ยเดินแล้ว
ไปทางไหนหมดอะ
ปิดปิดได้แล้วปิดได้แล้ว
เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เอาไปเลย
เอ้ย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 
มาทำอะไรกัน
โอ้ ย ตายแล้ว ตายแล้ว
เราลุ้น เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บสร้างทีหลัง
โอ้ ลุ้นเลย
เก็บเหล็กไว้พี่ เอาเผาต่อ
เดี๋ยวเอานี่ก่อนดาบ ดาบหิน
โอเคไหม
โอเค
ระวังด้วยระวังด้วยระวังรูด้วย
โอเคคุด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 
ฝากขุดด้วยฝากขุดด้วย
ครับ
โอเค
ฮ่า
ครับ ทางนี้อันตรายมาก
อ่าไปแล้ว
โอเคเหมือนผมจะเจอทอง
มากครับ
อ้าวได้ทองแล้วเหรอ
อืม
เพื่อนเราอยู่ตรงไหนกัน
ครับ
เล่น safe safe กันหน่อยละ
เอ๊ะเหมือนเดี๋ยวดูชื่อก่อน แชป
โอ้โห ลูกกิ้งพี่ไม่ดีด้วยดิ
โอเคไปไหนวะ
น่าน่าจะต้องน่าจะต้องกดกดเอานะ
ตรงนี้แหละ แชป
ตาปีปีสามสิบแปดอันโอ้โห
อู้นี่ไง
อุ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้
เดี๋ยว
ขุดมะ
ดูข้างบนแป๊บนึง
วิลาวา
โอ
ชึบชึบ
้
ตรงนี้มีลาวานะ
ระวังนะไปคนเดียวอ่ะ
โอ้ยมีทอง
อุ้ยโอ้
เอ้ยเอาทองไหม
ตรงนี้ตรงนี้เรามีมอนนะครับ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวปักปักไฟให้
เราระวังมอนมอนระวังมอนลงวิ่งลงมา
เสียวๆอยู่ เดี๋ยวนะ
ไปเดินดูให้กันนะเดิน survey ให้
นั่นไง
survey ให้
นู่นนู่นนู่นมีเหล็กอะนู่นนู่นนู่น
วอนเดี๋ยวผมบอกให้วิ่ง โอเคตอนนี้มอนมอนสเกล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 
เฮ้ยค้างคาว
skeleton skeleton หนึ่งหนึ่งเอ
ฆ่าฆ่าได้ไหม
การต้องการ ออกไปทำชุดเกราะแป๊บหนึ่งครับ
อุ้ย
เอ้า
อุ้ยเอ้า โอ้
เอ้าตกเหรอ
เกิดอะไร
ใช่
เสียไป
ขึ้น
เสียงโอเค
ครึ่งหลอด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เฮ้ยเจอนี่
เราจะโอเค เจอแล้วครับ
เจอผีธนู
อ๋อระวังครับ
เย้ย อย่าถอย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 
skeleton ถอยก่อนนะครับมันเดี๋ยวมันเดินมาแล้วยิงชิวชิวชิว
เราไม่ฆ่าเหรอ
อืมอยากเสี่ยงดีกว่า
ทำเดี๋ยวได้เหล็กเพิ่ม
โอ้ยเลือดไม่เพิ่มอีกอะ
รอฟูลเหล็กก่อนแล้วค่อยฆ่าก็ได้
ฟูเหล็กมันจะเป็นอะไรปะฟู
อ๋อ
เดี๋ยวมีอาหารอยู่ที่ใครบ้างอะ
ที่พี่พี่เอาไหม
แบบ
อาหารมีกันพอไหมครับ
มันมีเหล็กด้วยอ่ะ
เนี่ยนะ อ่า โอ้ยเมาส์ไม่ดี นี่มันเลขอะไรวะเนี่ย
เออ
โอเค
โอเค เดี๋ยวจะปิด
ผมแบบ บวกกับมัน
ว้ายผีผีผี ระวังนะเดี๋ยวนั้นนะ
ก็ไปเลย โอ้ย ไป เพจรอยตายแล้วครับ
รอเผาเหล็กแป๊บนึงจะได้ที่ขุด
การชุดเกราะชุดเกราะแล้วแบบ
เหล็ก
<laughs> พอมีชุดเกราะแล้วมันจะโอเคอยู่กว่า
นี่ไงเหล็กเดี๋ยว
ผมขุดเองไป
โอ้
เหมือนได้ยินเสียงอะไรวะ
โอเค
อุ้ยพี่โอ้โหพี่เอ็นโดนโดนไปแล้วพี่เอ็นโดนไปเยอะเลย
ชึบชึบ
นี่ไงเหล็ก
โอ้ย
เฮ้ยผีผีธนูโอ้ my god
วิ่งนะวิ่ง อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
นี่อยู่ข้างล่างอ่ะ ตรงน้ำ
อ๋อ โอ้ตรงน้ำด้วยลำบากเลย
ต้องปิดกั้นน้ำไว้ก่อน จะทัน
เลือดเลือดลดไปเท่าไหร่สองโอ้
สอง
ผมเจอลาพิษแล้วนะ
อ๋อรับรับปิดรับปิดได้ประมาณสามแปดเมตร
เอ่อ ต้องใช้ โอเคเยี่ยมพยายามหาไว้สัก หนึ่ง stack ก็ได้คนละหนึ่ง stack ผมว่าไม่น่าจะได้ใช้เยอะเท่าไหร่
เก็บเก็บ
เฮ้ยอะไร
ร้อยโอ้รอดไป เคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปแล้วอ๋อ
ต้องเผาเหล็กไว้
สิบเอ็ดโอเค
ต้องเดี๋ยวไปเอาเกาะ
เออมืดมาก
เผาเหล็กเอาเกาะ ตายแล้วใช่ไหม
รอเคลียร์แล้วครับระวังด้านล่างเลยนะครับเผื่อมีตัวอะไรอีก
อ่ะ
ขุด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  ทีมอื่นจะเป็นยังไงบ้างนะ
นั่นสิ
ตอนนี้ทำตอนนี้เหล็กทำได้ชุดหนึ่งแล้วเหล็กทำได้ชุด
โอเค
โอ้สีแดงสีแดงนี่ยังไม่ได้ลดเลยสักกระปิกกระปอยอะทีมสีแดงของคุณทูฟาเตอร์อีกแล้วนะคะ โอ้โห จิ๊บจำได้เลยแต่สมัยอยู่กับคุณทูครั้งแรกนะคะ คุณทูเขาดูแลลูกทีมดีมาก ไม่แปลกใจเลยที่สมาชิกแต่ละคนเลือดเต็มตลอดนะคะ
เดี๋ยวสัก จบ part นี้เดี๋ยวผมขึ้นไปหาทุกคนแล้วกัน หรือจะไปเจอกันข้างบนเราไปแถวแถว
น้ำอะไร
ไปหาถ้ำอื่นไหม
ได้ได้ได้ศูนย์ศูนย์
อ่า
โอเค
ไปเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราเนี่ย
สักสักสองร้อยสองร้อยก็ได้อยากไปโซนศูนย์ศูนย์ศูนย์ก็ได้
ขึ้นไปแค่เช้าใหม่ ใช่ก็อย่าไปศูนย์เพราะเดี๋ยวเผื่อมีคน
เผื่อมีคน เดี๋ยวมีคน
เพราะว่าคนส่วนมากคิดว่าจะไปศูนย์ศูนย์กัน
ใช่
ตรงไหนศูนย์ศูนย์
ศูนย์คือตรงแบบ กลางเลย
ทางที่ เดี๋ยว ไปหาของก่อนดีกว่า
อะไรไหมอ่ะ น่าจะหมดน่าจะหมดกันแล้วมั้ง เจออีกสอง้
โอ
ตอนนี้ทุกคนมี Apple ใช่ไหมครับ
นี่ครับผม
ใช่จ้ะ
โอเค
ยังไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อยัง
เดี๋ยวเอาให้นะ
เดี๋ยวมีหาเหล็กก่อน ทำชุดเกาะ
เหล็กตัวนี้หาเคลียร์แล้วครับตอนนี้เคลียร์แล้ว
เขียวหมดแล้ว
เคลียร์เคลียร์
ขูด
เอ๊ะแล้วเราจะขึ้น
ทาง
ขึ้นไป
ทางนี้ก็วุ่นวายมากเลยตรงนี้น่าจะน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ
ขึ้นข้างบนยังไงเนี่ย
ก็เคลียร์ไปแล้ว ตอนไม่ได้เอาทำอะไรเอาเวลอย่างเดียว
ช่วย นี่มันไม่ใช่อ่ะ
ป้าเอ๋ เอ
เอ๊ะอยู่ตรงไหนกันนะ
อ๋ออ๋อขึ้นมาเป็นน้ำอย่างเดียวนี่นะ เป็นอะไร
โอ้ยนี้เราทำอะไรไม่ได้เนาะ
ไม่มีอะไรมีแต่น้
หากันได้
ำเอาใจเย็น เด็กเยอะเลย
ผมเจอเพล่า
ฮะ
อ้าว
อ้าว
เอ้ย
เจอเพชรแล้ว
รอ
โอ้โห ทีมอื่นอิจฉาตาร้อนแน่ๆเลย สุดยอดอ่ะ เป็นทีมแรกที่เจอเพชรนะคะ รู้สึกตัวเองดูดีขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
เอ้ย อีอี คำพูดคำพูดเหมือนจริง
โอ้
โอ
มาอีกแล้วมามามา
้แน่
ตามมาติดติด
ไม่อยาก
โอ้โหข่มกันข่มกันใหญ่
หรือว่าถ้าแอบแอบทุบแล้วก็
เราต้องหาเพชร
เอ่อผมมีอยู่ห้าก้อนทำตัวเองชาร์จได้ครับ
โอเคเลยแหลมเลย
โอ้โหห้าก้อนเลยเหรอ
แต่ผมว่าน่าจะเดี๋ยวเราน่าจะหาอีกสักหน่อยเผื่อเราทำแบบว่า
ตอน ป้าอะไรนะ
อาวุธเพชร
เอ่อ
ดาบเพชร
เกาะหรือผม
เออ
หรือจะยังไง
ลองเสี่ยงไป Nether กันไหมครับปกติผมไป Nether อะคือผมผมไม่ได้ไปหายานะผมไปหาเอ่อ
สมุด
หาเวลอะเพราะว่า Nether Quartz ขุดแล้วเวลเยอะมาก
อ๋อ เออจริงจริงจริงใช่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 
อ๋อมันเลือกคอร์สเออใช่ใช่
เยอะแบบสุดๆผมปกติเวลาผมเล่นผมจะทำดาบแบบดาบเหล็กแต่ว่า sharp สักสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
งั้นเรา งั้นเราเราก็ต้อง
เอาแผนนั้นก็ได้
เราก็ต้องดูสภาพแม็กเราก็ดูสภาพด้วยว่าเนี่ยมันจะเป็นไง แวดล้อม ด้วย
เดี๋ยวเมย์ตามไปนะ
โอเคเดี๋ยวผมทำตัวเล่นชาร์จเลยแล้วกัน
แล้วเดี๋ยว
มีหนังแล้วเหรอ
มีแล้วครับแล้วก็มี sugar cane แล้ว
สุดยอด
พร้อม
โอ้โห รู้สึกเป็นสมาชิกที่พึ่งพาได้มากมากๆเลยนะคะ น่าจะตั้งให้เป็นหัวหน้ากลุ่มไปเลยนะเนี่ย
พร้อมเขาเรียก
แหมปากฝังได้จริงๆเลย
โอ้หาเร็วมาก
พร้อม
ไหน ใครนะ ใครพูดเมื่อกี้ใครพูด
ฮะ
แม็กแม็ก
ครับ
แม็ก โอ้โห แม็กนี่สุดยอดเลยนะแหม
ครับ
ให้โชว์ จะได้น้องๆเขาจะได้รู้ไง แหมต้องประกาศเอ่ยนามด้วยสิปะโธ่
ใช่ เรียนรู้แบบ กดออฟฮีโร่
อย่าอย่า
ต้องขุดลึกลงไปเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อ
ได้เต็มตาเลยเนี่ย อยากได้เพชรมั้ง้อ่ะ
โอ ก่อนยังไงเนี่ย
หนึ่งนาทีจะหมดเวจะหมดพานแล้วใช่ไหม
ใช่แต่คือไอ้ที่อัดเราโปรแกรมอัดเราตอนนี้ยี่สิบสี่
อืม
เออ
เดี๋ยวนะ
เอาก่อนเลือดน้อยเอนเดอร์ก็เลือดน้อย
อือหือ ที่ลองน้ำแบบพึ่งเพชรแล้วก็แม็ก เป็น
เฮ้ย
ห้า
ยี่สิบ เอาจบ
เอ้า
part แรกแบบไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวต่อกันใหม่ part หน้าเนาะทุกคน